สวัสดีครับพี่น้องผู้น่ารักสุขูสุคนคือเก่านะครับผมบ่าวมหาเชฟมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมากินนะครับ วัตถุลาบก้อยขมๆนะครับพี่น้องเฮาได้วัตถุดิบมาครับ เกาหลีใต้มันมีวัตถุดิบบ่หลายครับอันนี้คือใบหยังพี่น้องผู้ใดทายถือ นี่ครับใบมานะครับได้มานะครับจาก เขาเอิ้นนี่หยังทั้งกีบ่ นี่หยังว่าใบนะครับ คล้ายๆใบซ่าอยู่เลยผมว่าแต่ว่ากินกับลาบนี่แซ่บครับพี่น้องใบยังไง นะครับได้มาต้นหอมกับประมาณ 1,900 วอนครับ 30-40 บาทไทยครับ แตงกวาคือกันครับ2หน่วยนี่ก็ประมาณ40 บาทไทยครับ เนาะ ราคากับว่าต่างกันเท่าไหร่หรอกผมว่า บ้านเฮาก็10 บาทก็มีอยู่2หน่วยนี่คิดว่า ไปเฮาเฮ็ดแล้วแซ่บหรอกมานั่งกินนำกันครับพี่น้อง อ้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับเมื่อกี้เนี่ยไปเฮ็ดมาคุกโอ้ยังง่ายๆครับพี่น้องมันก็มีเครื่องทั้งที่เห็นนะครับใส่แค่หอมบัวฉะนั้นเนาะต้นหอมเนี่ยเป็นเครื่องกับแล้วก็แตงกวาไปซอยเต็มที่ครับเฮากับมากับหนุ่มรอคนเก่าครับ
สวัสดีครับ
บ่าวโหนดคนเก่าคนเดิมหายหน้าหายตาไปโดนเนาะครับเนาะ เขามากินน้ำกันครับแซ่บๆน้ำกันคือเก่าพี่น้องบ่เบาหลายใหญ่ห้างครับ เอา
จัดเลยทุกคน
จัดเลยครับบ่มีข้าวเหนียวหรอกครับข้าวเจ้านะครับ
เดี๋ยวกินข้าวร้อนๆนะครับ
ฮ้อนๆมันหายากเนาะ ก็แซ่บเพื่อเอาครับสายแซ่บสาย หาอยากหากินสายขมครับ อันนี้ใบเนี่ยนี่พี่น้อง จะว่ามันคือใบหยัง อย่าสิคิดลึกเด้อครับเนี่ยกินกับลาบแซ่บอยู่ใบเนี่ย ผมจัดก่อนเลย ลาบขมครับมันเนี่ย รสชาติเปลี่ยนบ่เฮีย
ไปอยู่ครับ อร่อยอยู่เหมือนเดิมนิดนึง มันเปรี้ยวนิดนึง
ขมความใส่บักนาวความครับ
แต่อร่อย แต่อร่อยครับ
เพิ่นมักกินดิบนะแต่ว่าเนื้อมันบ่สดอะไรผมเลยเฮ็ดสุกพี่น้อง นะครับ โอ้เขาฮ้อนครับ กับแตงนี่ผักคือผักอันนั้นนะครับ ใบไข่ใบซ่าอยู่เด้ของบ่แม่น รสชาติคล้ายๆบักตูมซาอุพี่น้อง ยอดบักตูมนะ ผมได้มาไม่กินกับลาบเขากันอยู่ นะฮะ
อืม
ขาดว่าอะไรคือหยัง น้ำพ่อไหม ขาดว่าอะไรเลย
น้ำมันมี่
มันบ่มีอย่างไรน้ำลำไยอ่ะ น้ำลำไยเฮามายกให้แม่
เราจะเอาน้ำเปล่ากับน้ำลำไย
อ๋อน้ำลำไยเนาะ
<laughs>
น้ำลำไยพี่น้องนี่มันขาดว่าอะไรมันขวางคู่กัน
เย้ สดชื่นเลยครับเข้ากันได้ดีมากทุกคน
อย่าลืมนะครับผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับจะน้อยส่องเข้ากับสิมีข่าวดีๆแจกพี่แจกน้องเป็น FC นะครับเนาะ
ใช่
ติดตามไว้นะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับ
เราจะมีของดีมาแจก FC ทุกคนนะครับผม
นะครับ เอาของมาสู้คนนี้นะมันมีอย่าง ขวดยังไง
อันนี้บอกแจก
ครับ กำลังติดเต็มว่ามาให้พี่น้องเมืองนี้ครับเพิ่นอยากได้เนาะ
กาแฟครับ
ค่า พี่น้องอยากได้เหมือนแจกท่องแจกกาแฟนะครับจังน้อยนะครับเนาะ
กาแฟเพื่อสุขภาพด้วยนะทุกคน
นะครับ โอ้หิวเนี่ยผมขออนุญาตกิน ข้าก็หิวเข่าครับเลิกงานมากเมื่อย
อันนี้รู้สึกว่าลูกค้า จะน้อยนะ แขกหลายเลย
อย่างไรบ่ บุคคลมีเวลาลงคลิปมาทำมาบ้านนู้นบ่
ได้เลย ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับผม ลูกค้าเยอะครับ
เลิกงานมาแล้วบ่ค่อยกินเขาครับเลย คือสิจอยลง เขาห้องไปห้องมันเลย
สลบครับ
ค่าหลาย
แต่ผมมักเพื่อนผม ทำก้อยทำลาบครับอร่อยหลาย
ขันใช้ดิบเนี่ยแม่นใครอยู่ โดนกินเทียวแล้ว ดิบกับสุกดิบมันสิแซ่บกว่ากันเนาะ เนื้อมันสดเนาะ
แต่นี่ก็อร่อย อร่อยคนละแบบครับ เบื่อก็เปลี่ยนบ้างสุกบ้างดิบบ้างครับทุกคน
นอนเลยเนาะผมมักแห้ง เฮียไม่ชอบเหรอ
อะไรหรอ
ใบเนี่ย
เนี่ยก็จะกินดูเลยนี่มันใบอะไรหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ไม่ใช่แขกเนี่ยใช่หรือเปล่า
<laughs> เหมือนเลยใช่ไหม
เฮ้ยหัวเราะ ใช่เลย
เหมือนเลย
บ้านเราก็แพงมากนะครับเพิ่ม ตอนนี้เห็นราคาว่าโลเป็นหมื่นใช่ไหมทุกคน มันไม่ใช่แล้ว
มันคนละใบ กินแล้วก็หัวก็ยิ้มอยู่บนมือแล้ว
ดูแล้วคนล้อไปนะข้างบน
เขาท่าอยู่ครับ รสชาติคล้ายๆบักตูมซ่าอุเขาจะเอิ้นเนี่ยนะ ภาษาเกาหลีผมก็ลืมครับ
อะไรเพื่อน
ตอนต้นคลิปอะ ใบเนาะ
ซูกัสเหรอ
ไม่ใช่
ไม่อะไรอ่ะ
วีวีอะไรไม่รู้เนี่ย ตอนต้นคลิปเนี่ยไปเพิ่มพี่น้อง ผมท้ายลงอยู่ครับ
ต้องไปเบิ่งดูนะครับทุกคน
ต้นคลิปซื้อมากเนี่ย ไม่ซื้ออยู่ครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินกับต้นหอมน้ำมันเนาะ หอมบัวครับหอมบัว ผักน้องอื่นบ่มีครับมื้อนี้ ร้านไทยก็อยู่ไกลโพดเนาะ เลยได้ซ้ำนี่ครับ อย่าลืมติดตามไปเด้อครับพี่น้อง ปีหน้าฟ้าแม่อาจจะไปเจอกันอยู่อิสราเอลเนี่ย
ผมก็จะพูดเลย แล้วก็เป็นสถานที่บ้างครับ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมาจากสถานที่ครับ
เราคือนักรบ
นักรบย้ายฐานไปเรื่อยครับ ผู้ใดอยากให้เขา ปีนี้ไปถ่ายวิวถือถ่ายหยังอยู่เกาหลีครับ เฝ้าแนะนำเขามาในคลิปด้วยครับพี่น้องเนาะ คอมเมนต์กันเขามาครับ
ปีหน้าพูดอีกทีนึงก็อยู่อิสราเอลแล้วนะ
เฝ้าติดตามมา ปีหน้าที่พากันใหญ่ไปฐานอิสราเอลครับ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทุกคน
คลิป พาไปเที่ยวไอ้ ทางเกษตรทางหยังเนาะแต่ว่าเข้าไปเฮ็ดสายอาหารครับพี่น้องแต่หมู่เฮ็ดเกษตรนี่หลายอยู่ครับ แล้วที่ได้วิวได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องครับ แล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ มีแนวดีครับจ้องอยู่แน่นอนครับ ช่วงนี้มีแต่ให้ครับเอาไปแม่ ถ้าเบิ้งรถพี่น้อง ขันพี่สนองเบิ้งอยู่กับฟ้าวนัดกันไว้เด้อไอ้เด้อ พี่นาที่ไม่ได้พ่อกันหรอกครับ สนองมาสาครับ ไอ้ใช่ห้อง มาถึงไปพ่อกันเนี่ยทุกคนผมบ่ค่อยมีเวลาทำมา ผู้ใดเป็น FC หรือตามพี่สนองอยู่ก็ บอกเราแล้วครับ อาจจะมีเวลาไปถ่ายคลิปร่วมกันครับ เฮ้ย กินอะไรเนี่ย สายเนื้อ เนี่ยพันมากตัวสายเนื้อ
เนื้ออร่อยทุกคน
พักบังพักบัง ผมเป็นสายเขียวครับพี่น้อง กินผักกับแตง เพิ่นสายเนื้อ ผมว่ามันก็คือห่างคือขาดเนาะ ว่ามันแมนอะไรจริง
ของเกาหลี
กินไปห้องคือ <laughs> ต้องอารมณ์ดีครับ
นี่มันก็เป็นของเกาหลีครับผมเดี๋ยวเรากินก็จะนั่งหัวเราะกันทั้งคืน จริงๆมันก็ ถ้าเป็นถึงว่าใบหนึ่งมันก็เหมือน9แฉกนะทุกคน
อืม
9แฉกอันนี้9แฉก <laughs> ได้ป่ะ
อืม ก็สวมกับหิวเข่าวแห้งอยู่เนาะ งานหลาย เอาแก้วอยู่ไหนเนี่ย
มาจัดมาเลยเพื่อน
ต้นด้วย น้ำลำไยครับพี่น้อง
กินมากไม่ดีนะทุกคนอืดท้องน้ำลำไย
ท้องอืดครับ กินมากไม่ดีกินมากอิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นแล้วก็ตาก็จะหลับเลยครับง่วง
เอาเฮียตักใส่เลยผมอิ่มหมดเลย
ไม่ใช่แล้ว
เจ้าเลยเจ้าเลยเนี่ยเจ้าเลยเนี่ย
ผมอืดแล้วเนี่ย
แม่มันกินเบิดเนี้ย เมื่อใช้คลิปนวลอ่ะ พี่น้องเขาจะถามบางไม่ได้มากินเบิดแทบว่ามา กินเบิดพี่น้องครับมีนึงเห็นปะ
มันเป็นฝั่งนั้นกินแตกหมดแล้ว ฝั่งนี้เยอะแยะเอาฝั่งนี้ไปด้วย
ใช่เหรอสายว่ามาสายเขียวดิ ตู้ไม่ค่อยเย็นนี่เก็บไว้ว่าอะไรมัน ไม่ข้างนอกไหม
อันไหน
ผัก
ในตู้ไม่ค่อยเย็นเย็นจัดนะครับก่อนหน้านี้ครับทุกคน เย็นจนไม่ได้กิน
เย็นเย็นจัดมาได้โควิด
เย็นจนผักช้ำหมดเลย
เราใส่ว่าอะไรมันเย็นจัดครับว่าเดี๋ยวนี้ปกติยัง
ปกติแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยเน่าไหม
ไม่เน่าไม่เน่า โอ้อิ่มเลยทุกคนจริงๆนั่นแหละ
เบิดแล้วเบิดแล้ว โอ้ เขาทานนะเอาให้เลยพี่น้องเนาะเยี่ยมเอื้อมกระบาปันอิ่มครับ เบิดพอดีครับมีแต่ผักอองตองเลยครับ สุดยอด
หมดแล้วครับอิ่มนะครับทุกคน อิ่มมาก
สุดยอดครับพี่น้อง ก้อยขมขนาดมันเป็นคนไทยมันเป็นคนกรุงเทพเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราเฮ็ดอะไรก็อร่อย
ขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องกดติดตามให้มันเฝ้าถึง500 subscribe นะครับ สำหรับใจเขาสองคนอย่าลืมติดตามใหม่เขาจะมีของดีๆมาแจกพี่แจกน้องครับในหน้าคนแต่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับช่องนี้มีแต่ให้แน่นอนครับ ขอบคุณ FC ทุกคู่ทุกคนนะครับสำหรับกำลังใจครับ ขอให้อยู่แดงไม่อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเจริญด้วยอายุวันนะพระปฏิภาณสารสมบัติทุกคู่ทุกคนทุกท่านครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ